ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ni no Kuni Cross World เช่นเคยนะครับผมก็ วันนี้นะครับเราจะมาสุ่ม เครื่องประดับนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยฟาร์มเงินเอาไว้ประมาณ 1.5 เกือบ 1.6M แล้ว แล้วก็มีชิ้นส่วน ของเศษบอสอะเนาะ อยู่ประมาณ 1,000 1,000กับ 600 แล้ว อันนี้ผมจะ craft แค่ 3 อย่างนี้นะ เพราะว่าไอ้พวกนี้ผมยังไม่ได้ใช้ ผมต้องการแค่ชิ้นส่วนพวกนี้มา ปลูกพลังมาขัดนะ ประมาณนั้น โอเค เราไป ที่ผลิตเครื่องประดับเลยดีกว่า ไป ทุมบา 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 เราจะมาดูกันว่า สุ่มเครื่องประดับเนี่ยมัน ใช้เงินเท่านี้แล้วมันเกลือแบบมากน้อยแค่ไหนนะ สร้อยคอซิลเบียเนี่ยเราใช้ทั้งหมด 300,000 นะ สุ่ม 6 อัน เงินหายไปไวมากอะฟาร์มแบบนานมากแต่เงินแบบปิ้วแป๊บๆไปเลย แล้วก็ ต่างหูไอ้นี่ของบูแคนนะ อีก 10 อัน แล้วก็แหวนไกแอนติอีก 10 อันปึ๊บ จาก 160,000 ไม่ดิจาก 150,000 เหลือ 120,000 เอ้ยเหลือไม่ใช่ดิ ช็อตแล้วจาก 1,500,000 เหลือ 200,000 หายไปทั้งหมด 130,000 ด้วยความเร็วแสงและความเร็วสูง ก็ได้ ในส่วนของอันนี้มาอย่างละ 10 อัน แล้วก็อันนี้ 6 อันนะ สร้อยคอซิลเบียดทีนี้เนี่ยที่ผมต้องการเนี่ย ผมต้องการสร้อยคอซิลเบียด 4 ดาว 6 ชิ้นเนี่ยที่จะเปิดเนี่ย ผมขอแค่ 2 ชิ้นเพื่อปลุกพลังขั้น 7 พอแล้ว ส่วนอันนี้เนี่ยต่างหูวูแคนเนี่ย ถ้ามันออกพื้นฟ้ามา ก็จะถือว่าโชคดี แต่ถ้ามันออก4ดาวปกติ ผมก็จะมาปลุกพลังอันนี้ ให้มันได้ประมาณขั้น 7 แล้วค่อยเอามาใส่แทนพื้นฟ้า แล้วก็ แหวนไกแอนติขอแค่อันนี้ พอ 4 ดาว เพราะตอนนี้ผมเนี่ยปลุกพลังขั้น 8 และอีก 2 ขั้นจะเต็ม 10 แล้ว ขอแค่นี้ เพราะงั้นทุมบาอย่าใจร้าย เกมมึงอย่าใจร้ายนะ ขอร้องไปเลยครับผม 4 ดาว เชี่ย 300,000 เกมดีเวลีกูดไปอย่างไว โอเค แหวนแล้วกัน แหวนนะ ใช้งาน <laughs> ตอนนี้กดไม่ลงว่ะแม่ง ยากจนแม่งกดไม่ลงจริง ขอ4ดาว2วงพอปลุกพลังขั้น9จบ จบ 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 มา2กล่องตามที่ขอเว้ย โอ้ยยังใจชื้นนะ มา2กล่องตามที่ขอ อันนี้ถ้าโชคดีขอพื้นฟ้า ถ้าโชคไม่ดีก็4ดาวก็ได้ นะ ถือว่าขอละกันละกัน <laughs> โอ้ย3ดาวหมดเลยปะโถเอ้ย ก็ ครับผมเรียบร้อยเงิน 1.3 ล้านหายไป ในพริบตาแต่ว่า ตัวละครก็เติบโตขึ้นมาได้นิดเดียวก็คือ อันนี้นะปลุกพลังแหวน จริงๆเนี่ยมันกด 50% เนี่ย ลุ้นขั้น9แล้วก็ลุ้นขั้น10ได้อีกเพราะว่ามัน 50% 2 ครั้งไงแต่ว่า ถ้ามันแหกเนี่ยคือชิบหายเพราะเมื่อกี้ใช้เงินไป 500,000 เพราะงั้นเราจะไม่เสี่ยงเรา 100% ครับ เพื่อความชัวร์ ไม่คุ้มครับบอกเลยว่าไม่คุ้มจริงๆถ้าไปกดแบบทีละ 50% นะ โอเค283เป็น297นะขึ้นมา 1,400 แล้วก็ อันนี้ขึ้นมาตามค่า status มันแล้วก็ option นะ ได้ 9% ของ เป้าหมายที่มีหิมะกัดก็พวกท่าของซุยริวท่าของซีดาโก้อะไรพวกนี้เนาะ ส่วนอันเนี้ยไม่มีให้ปลุกเลยจะ7อยู่แล้ว7ก็คือลง deck ได้อีกแต่ว่าก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มี ปลุกอันนี้แล้วกันให้มันเป็น7จะได้ลง deck ได้ 75% ป่ะ ไม่มีอะไรจะเสียนะ 75% ป่ะโอเค ทำไมถึงปลุกขั้น7เพราะว่ามันลง deck ได้ครับนี่ รับรางวัลผลงานก่อนปึ๊บ ใช้59ล้านจ้ะ ของขวัญนักสะสมได้นี่พลังแม่นยำอีก90เอ้ยได้ critical อีก93เห็นป่ะลง deck มา แล้วก็ ที่เหลือ ไอ้พวกอันนี้ผมปลุก10ไปแล้ว สิ่งที่มันจะมาทำต่อได้หลังจากที่มันปลุกอันนี้ไปแล้วก็คือ เอามา ทำเป็นขัด2แล้วย่อยเพื่อเอาเป็นหินตีบวกเนาะ ประมาณนั้น แล้วก็แหวนไกแอนติก็อันนี้ก็ปลุก10ไปแล้วก็เดี๋ยวทำเหมือนกัน ขัด2แล้วย่อย ส่วนอันนี้ก็ยังคงคาไว้ที่ขั้น3เพราะปลุกขั้น4ไปก็ไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่ แล้วก็ ผมปลุกสร้อยอันนี้อีกทีดีกว่า จะได้ลงเด็กถ้ามันติดนะ ซึ่งมันควรจะต้องติดแหละ 75% นะโอเค ก็ลงเด็กได้อีกอันหนึ่ง อันนี้ได้แม่นยำอีก104นะ พลังต่อสู้อีก312ก็ถือว่าพลังต่อสู้ขึ้นมาวันนี้ประมาณ 400-500 กับเงินหายไปล้านห้า ล้านห้าจริงๆเพราะตอนแรกมีล้านห้ากับเกือบล้านหกปะวะ แล้วก็ได้พวก เศษขยะพวกนี้มา จริงๆพวกนี้ถ้าเราย่อยเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ได้หินตีบวกแค่ 20% นะอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปเราต้องปลุกพลังขั้น2แล้วก็ย่อยซึ่งตอนนี้เนี่ย เงินผมไม่มีแล้ว เกลี้ยง คือตอนนี้ใบคราฟอาวุธมีแต่เงินแม่งไม่มีคราฟด้วย ก็ต้องไปฟาร์มเงินก่อนเดี๋ยว ว่ากัน คลิปหน้าคลิปนี้ก็ ลาไปแบบซึมๆแล้วกันนะซึมๆตอนนี้พลัง เหมือนจะร่วงนะ จากตอนคลิปที่แล้วมัน 0.90 นะฮะตอนนี้มัน 0.95 ร่วงลงมาเยอะเพราะว่า อย่างที่บอกว่าเคยบอกไปว่าตอนนี้ผมรอตีบวก 20 ไอชิ้นนี้ เนี่ย นี่ขัดเงาเสริมพลังรอตีบวกอันนี้เก็บหินไว้ทั้งหมด13ก้อนแล้วจะขอเก็บไว้สักประมาณ20กว่าก้อนแล้ว 5-6 คลิกไปเลยแล้วแบบ ให้มันรู้ไปเลยว่าเอ้ยมันต้องติดนะอะไรประมาณนี้แล้วก็เนี่ยเห็นป่ะมีรอตีบวกเยอะเลยอันนี้ก็หินมี9ก้อนแล้วแล้วก็ของเครื่องประดับก็จะมีค่อนข้างเยอะมี17ก้อนแล้ว ประมาณนั้นครับผมก็ คลิปหน้าเราจะ มาเติบโตกว่านี้แน่นอนแต่ว่าคลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้ายังไง ชอบความเกลือก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ